ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีขานหรือปีเสือตามปีนักษัตรนั่นเองค่ะ หลายคนที่ดูตำราแล้วรู้ว่าปีนี้เป็นปีชงของตัวเอง แต่ยังไม่รู้ว่าต้องไปไหว้พระทำบุญวัดไหน เพื่อแก้ชงเสริมดวง ให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้ เสริมมงคลตลอดปี วันนี้บริษัท Natnara ได้เรียบเรียงมาไว้ให้แล้วค่ะ กับ สิบ วัดแก้ปีชง จะมีที่ไหนกันบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ หนึ่ง วัดมังกรมลาวาส หรือวัดเล่งเน่งยี่ หรือวัดมังกรเยาวราชค่ะ สอง วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ หรือวัดเล่งเน่งยี่สองค่ะ สาม วัดทิพยาวารีวิหาร หรือวัดกำโลยี่ค่ะ สี่ วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพมิงปออึงยี่ค่ะ ห้า วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม หรือศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อค่ะ หก ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีค่ะ เจ็ด วัดมังกรบุปผาราม หรือวัดเล่งฮั่วยี่จันทบุรีค่ะ แปด ศาลเจ้าพ่อทัพจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เก้า พุทธสถานจีเต็กลิม จังหวัดนครนายกค่ะ สิบ วัดจีนประชาสโมสร จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพเจ้าไท่สวยจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ และเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความดีงาม การทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา หรือการบริจาคโลหิต ไหว้พระเก้าวัด ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมดาวพฤหัสให้มีพลังมากยิ่งขึ้น ช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตได้ดีค่ะ และสำหรับใครที่สนใจการเดินทางท่องเที่ยวไปด้วย เข้าวัดแก้ปีชงไปด้วย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ไอ ดี nat dot nsk หรือโทร ศูนย์ หก สอง แปด ห้า เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง เรามีทริปดีๆราคาถูกมากมายให้ท่านได้เลือกเยอะแยะเลยล่ะค่ะ